คิดไงสมคิดว่างไหม สมคิดมารับด้วยกันสิ นั่นแน่ มาจริงๆด้วย
โย
ทำไมไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
อยู่บนรถ
ทำ อะไรอยู่บนรถ
ขับ รถสิ
อ่ะขับรถไปไหนทำไมวันนี้ทุกคนเดินทาง
เพราะว่าทุกคนมีภารกิจต้องท
โอ้ โห วันนี้คุณทำอะไรฮะ
ำนอน
ฮะ
นอนแล้วก็เพิ่ง ตื่นตะกี้
แล้วไงต่อจะไปไหนฮะ
มา ทำธุระแล้วไม่บอกหรอก
โอเค
<laughs>
ไม่เป็นไร
ได้ข่าวเพิ่งเดี๋ยวนะ กูว่างเหรอตอนเนี้ย
ใช่ ว่าง
อ๋อเหรอ
วันนี้หยุดไง
นานๆทีจะเห็นคุณแจ็คมาไลฟ์
ใช่ครับวันนี้เป็นวันพิเศษ
หนึ่งในล้านปี เอาเลยเอาเลยขับรถก่อน
โอเคครับเดินทางปลอดภัย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่ถึง
โอเค
เย้เจอกันเจอกันบ๊ายบาย
เจอ กันเจอกันบ๊ายบาย
ออกไงอะ
อะ
ออกไงวะอ๋อ